สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับกับเกมเถ้าแก่น้อยกาลาดนะครับลงรถนั่นเองหรือว่าอู่รถนั่นเองนะครับก็ เราจะได้รับบทนะครับเป็นเจ้าของอู่รถนะครับโอเคมาจะเป็นไงก็ไปรอรับชมกันได้เลยครับผมก็มันจะมีอยู่บางเกมนะครับที่ว่ามันจะบั๊กอย่างเงี้ย
เราจะมาเป็นเจ้าของการซ่อมรถกันนะครับ
มัน
หน้าที่ของเราคือการซ่อมแซมและบำรุงรักษารถของลูกค้าที่เข้ามาใช้
จะมีแบบ เนี่ยมันจะบั๊กนะครับ ครับครับไม่ต้องพูดมากครับ นี่ ปึ๊บ ก็เป็นอะไรดี ยินดีให้บริการคร
ยินดีให้บริการคัรับ
บ โอเปลี่ยนแบตเตอรี่ล้างอัดฉีด พ่นกันสนิม ได้เลย ไป
ลูกค้าต้องการให้เปลี่ยนและบำรุงรัก
อ๋อลูกค้าให้เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ
เปลี่ยน
กรุณากดปุ่ม
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
Help เพื่อดูวิธีการซ่อมแซมที่ถูกต้องนะ
อ๋อนี่ไง
เปลี่ยนแบตเตอรี่
ครับ ซ่อมแซมเรียบร้อยครับ
ป้าบ
ไปแผนก
แค่นี้เหรอ
ล้างรถลูกค้าให้สะอาดเอี่ยมไปเลยนะครับ
อ๋อ
คลิกปุ่มล้างรถที่ลูกค้าต้องการได้เลยครับ
ล้างอัดฉีดอะไรล้างอัดฉีดนี่เหรอ
กดคันโยกเพื่อยกรถขึ้นก่อนนะครับ
คันโยกไหนนี่เหรออ๋อ
ล้างอัดฉีด
ใจสัส ทำไมกูเห็นมันบั๊กเยอะ คือต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นเกม flash นะครับเป็นเกม flash ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นขนาด4:3เนาะ ก็จริงๆมันควรจะแสดงผลถึงแค่ขอบจอนะครับตรงนี้ เนี่ยมันจะถึงแค่ขอบเนี่ยแต่ว่า อันนี้ จอสมัยนี้เป็น16:9ใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบมันจะมีแบบเลยๆมาบ้างก็มีเนาะ แล้วก็ฉีดพ่นกันสนิม
กดคันโยกเพื่อยกรถขึ้นพ่นกันสนิม
นี่ ไป เสร็จยัง
โอ้ล้างรถได้สะอาดสุดๆเลยครับ
โอ้ขนาดนี้คือมึงสะอาดแล้วเหรอ โอ้โห แบตเตอรี่40 บาทเอ๊ะแบตเตอรี่40 บาท ล้างอัดฉีด15 บาทเพื่อกันสนิม15 บาท อันนี้เป็น10หลายอย่างแกเฮ้ย เดี๋ยวนะ40บวก25เป็น65 70 80 80มา87 บาท มึงมีแบงค์87มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย
ขอบคุณที่มาใช้บริการครับ
ขอบคุณนะครับ
หากต้องการฝากถอนเงิน
ลงทุนนี่คืออะไรแผนกทำสีรถแผนกตกแต่งรถยนต์ อ๋อมีแต่งรถด้วยเหรอ เฮ้ยเพิ่งรู้นะครับ หลายอย่างแกนะครับหลายอย่างผมก็จำไม่ได้ เอาไอ้นี่มันคันเดิมเลยดีกว่า เอาไม่ใช่คันเดิมครับไอ้นี่สี่ประตู
เชิญเลยครับยินดีให้บริการครับ
เปลี่ยนยางล้างธรรมดา คัมมอนแหมม
ลูกค้าต้องการให้เปลี่ยนและบำรุง
มา เปลี่ยนยางก็ต้องเอานี่ออกใช่ไหม
เครื่องมือเปลี่ยนยาง
ว้าวแล้วก็เปลี่ยนยาง
เปลี่ยนยาง ซ่อมแซมเรียบร้อยครับ ไปแผนกต่อไปได้เลยครับ
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ล้างรถลูกค้าให้สะอาดเอี่ยม ล้างธรรมดา
เอ๊ะถ้าหากว่าเราล้างเป็นแบบ อะไรวะ ล้างแบบที่ไม่ใช่อย่างอื่นอะ
โอ้โห ล้างรถได้สะอาด
ทำรายการไม่ถูกต้อง
กดปุ่ม
เฮ้ย
Help เพื่อดูวิธีการทำนะครับ
เฮ้ยโอ้ยเอ้ยมีค่าไม่พึงพอใจด้วยอะ โคตรใจสัสไม่พอใจขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ยเท่าไหร่55 บาท รับมา80จะเป็นเท่ากับ25 บาทไป
โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
แหม มีค่าความพึงพอใจแม่งจะสุดอยู่แล้วเนี่ย มันคงไม่มาใช้บริการมึงละมั้ง สวัสดีครับ ยินดีให้บริการครับ
เชิญเลยครับยินดีให้บริการครับ
เปลี่ยนใบปัดน้ำฝนได้เลยครับคุณลูกค้าเข้ามา
ลูกค้าต้องการให้เปลี่ยนเครื่องมือเปลี่ยนใบปัดน้ำฝน
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ถ่ายน้ำมันเครื่องอ๋อเปลี่ยนปัดน้ำฝน
เครื่องมือเปลี่ยนใบปัดน้ำฝน เปลี่ยนใบปัดน้ำฝน ซ่อมแซมเรียบร้อยครับ
ไป เรียบร้อยแล้วทำไมค่าความพึงพอใจมึงเป็นอย่างเงี้ย คืออะไรเนี่ย พึงพอใจใครพึงพอใจลูกค้าหรือพึงพอใจกู เฮ้ยนี่อะไร
เชิญเลยครับ ยินดีให้บริการครับ
ได้เหรอวะ ประมาณ41 บาทจะเป็น15 16โอเค
ขอบคุณที่มาใช้บริการครับ ให้บริการครับ
ยินดีให้บริการครับไปแล้ววาย อ๋อมันคือสคริปต์นะครับ อือหือ ไม่ต้องทักทายแล้วมั้งกูเห็นหมดแล้วมั้งเนี่ย
ยินดีต้อนรับครับ
ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ ตรวจเช็ครถแล้วก็ล้างธรรมดา ไป
ลูกค้าต้องการให้เปลี่ยนและบำรุงรักษาอะไร
บำรุงรักษานี่แหละอะ ถอดออกแล้วก็แบตเตอรี่
เปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนแบตเตอรี่
เปลี่ยนแบตเตอรี่ เรียบร้อยแล้วก็ตรวจเช็ครถ ยังไงอ่ะ
ตรวจเช็ครถ
อ๋อ
ซ่อมแซมเรียบร้อยครับ
เฮ้ยถ้ากูเปิดอย่างเงี้ย <laughs> แล้วเราต้องปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ <laughs> คือถ้าหากว่ากูไม่ปิดนี่คือไม่ได้ใช่ไหม
ล้างรถลูกค้าให้สะอาดอีกล้างธรรมดา
อ๋อ ล้างธรรมดา
โอ้โห ล้างรถได้สะอาดสุดๆเลยครับ ไปแผนกต่อไปได้เลยครับ
มันต่างไงกับไอตอนที่ไอ้นี่วะ แล้วนี่อะไรทำไมมันมีปุ่มเพลย์ตรงเนี้ยคืออะไรวะ อ้าว อ้าวอย่างงี้กูก็ไม่ได้ตังค์อะดิ โอ้จบละ
สวัสดีครับ เชิญครับ
ความอยากรู้อยากเห็นฉัน ความอยากรู้อยากเห็นของฉันเริ่มกำเริบขึ้นแล้ว
ลูกค้าต้องการให้เปลี่ยนและ
ไปเปลี่ยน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 
เครื่องมือเปลี่ยนยาง เปลี่ยนแบตเตอรี่
เปลี่ยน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 
เปลี่ยนแบตเตอรี่
เปลี่ยนแบตเตอรี่สิ
เปลี่ยนแบตเตอรี่
มันทำได้ทีละอย่างนะเนี่ย
เปลี่ยนยาง ซ่อมแซมเรียบร้อย
ไป
ล้างรถลูกค้าให้ล้างธรรมดา
โอเคทีนี้เราจะไม่ซนอะไรอย่างอื่นละ
โอ้โห
ไป สวัสดีครับคุณลูกค้า ทั้งหมดจะเป็น89 15 บาทนะจ๊ะ รับมา96 บาท What the fuck แหมมึงให้ทิปกูได้มั้งบาทนึงเนี่ย
ขอบคุณที่มาใช้บริการครับ ให้บริการครับ
ทำไมเพลงมันดูแบบพังอย่างงี้วะ โคตรพังเลย เดี๋ยวรถมึงจะพังไป
ลูกค้าต้องการให้เปลี่ยนและบำรุงรักษาอะไรบ้างนะ ให้
บำรุงรักษาอะไรบ้างนะเอ้ยเปลี่ยนยางนะครับ
เครื่องมือเปลี่ยนยาง เครื่องมือเปลี่ยนใบปัดน้ำฝ่น
ยางกับ นี ไปปัดน้ำฝน
ซ่อมแซมให้ถูกต้องตามรายการนะครับ
อ้าว อ๋อคือถ้าหากว่าหลอดค่าความพึงพอใจเต็มนะครับ
เปลี่ยนยาง
ก็ จะลบ50 บาท ใจสัตว์ลบ50 บาท
เปลี่ยนใบปัดน้ำฝน ซ่อมแซมเรียบ ล้างรถลูกค้าให้ล้างธรรมดา
น้ำธรรมดา
โอ้โห ล้างรถได้สะอาดสุดๆ
มันแง่อยู่แล้วครับ ร้านเราใช้น้ำยาเคลือบขวดละพัน <laughs> โอ้โหทำไมเพลงมึงพังขนาดนี้วะแล้วแม่งแบบสเตอริโอด้วยนะแบบแยกซ้ายขวาด้วยนะ โอเคอันนี้40 60 70 80 บาทครับ <laughs> แบงค์97ก็มาว่ะ เมื่อก่อนทำไมกูไม่เอะใจนะว่าทำไม ต้องมีแบงค์97 บาทมาด้วยนะเนี่ย ก็เป็น17 บาท โอเค
โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
เฮ้ยโอ้ นี่ไงเราจะทำเคลือบสีรถนะครับ เฮ้ย4 ประตูอะไรบ้าเราร้านเรารับแต่2 ประตูนะครับ ฝาก 1,000 บาท แหมมึงจะเปิดแผนกทำสีรถมึงใช้ตังค์1,000เลยเหรอ ใจสัตว์นี่ไงเรามีบำรุงซ่อมแซมล้างแล้วก็ทำสีรถนะครับ
เชิญเลยครับยินดีให้บริการครับ
สวัสดีครับ ไป น้ำมันเครื่องล้างขัดเครื่องไปเลยพี่ไปด้านหลังเลยช่องสองช่องสองตรงไปตรงไป
ลูกค้าต้องการให้เปลี่ยนและบำรุงรักษาอะไรบ้างนะ
<laughs> ครับ
กดคันโยกเพื่อยกรถขึ้นก่อนนะครับ เครื่องมือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
แอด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  บุ๋ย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  แล้วก็มาเติมข้างบน
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
นี่ เดี๋ยวมึงเทอย่างนี้เลยเหรอ มึงไม่มีแบบกรวยหรือกระบอกอะไรแบบ
ซ่อมแซมเรียบร้อย
ใส่อย่างนี้เหรอ
ล้างรถลูกค้าให้สะอาดเอี่ยมไปเลยนะล้างขัดเคลือบ
อาจจะว่านะครับมันเป็นเกมนะครับ ไม่เอาอะไรมากไม่เอาอะไรมาก ระหว่างใช้เครื่องขัดแบบนี้กับแบบ
โอ้โห ล้างรถได้สะอาดสุดๆเลยครับใช้คะแนนต่อไปได้เลยครับ
ใช้ ระหว่างแบบใช้เครื่องขัดกับมือขัดอย่างเงี้ยอะไรมันจะสะอาดกว่ากันวะ ไม่รู้ครับมันแล้วแต่ ไป50 บาทครับพี่ รับมัน191 บาทโทรหาตำรวจหรือไงครับพี่141 บาทถอนไป
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ยกูอยากทำสีรถแล้วเนี่ยทำสีรถอยู่ไหน เอาคนใหม่ต่อคิวเข้ามาต่อคิวเข้ามา สงสัยจะเป็น Honda Jazz นะครับ
สวัสดีครับ เชิญครับ
โอ้นี่ไงทำสีรถมาแล้ว อะไรครับพี่ไปเลยตรงไปเลยด้านหลังด้านหลังไปเลย
ล้างรถลูกค้าให้สะอาดเอี่ยมไปเลยนะครับ
โอ
ค้ลิกปุ่มล้างรถที่ลูกค้าต้องการได้
ล้างอัดฉีด
กดคันล้างอัดฉีด
หมุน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  ไอ้พ่นกันสนิมก่อนใช่ไหมนี่
พ่นกันสนิม
เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง
โอ้โห
เรียบร้อย
ล้างรถได้สะอาด ผสมสีให้ถูกต้องตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ
ไปอย่าทำสีรถอีกแล้วอย่าทำสีรถอย่าทำสีรถ
แล้วมาดูสีรถใหม่กันดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหน
นี่คืออะไร สีน้ำเงินเศษ2/4น้ำเงิน2/4แล้วก็ขาว2/4อ๋อมันจะได้เป็นสีออกฟ้าๆนะครับ ใช่ไหมแล้วไงต่อ ไงต่อ เดี๋ยว ดูสิ หลังจากผสม ไอเดี๋ยวกูจะดู อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับคือ เศษ1/4อ๋อ โอเคแล้วก็เหลืองนะครับเศษ3/4ก็จะเป็นเหลือง3อ๋อกดผสมสีโอเคกูมองไม่เห็นขอโทษที แล้วก็พ่นไปครับพ่นไปพ่นไปพ่นไป เราพ่นครึ่งหนึ่งได้ไหม <laughs> เอ้ยพ่นครึ่งหนึ่งไม่ได้ <laughs> ถ้าเราพ่นครึ่งหนึ่งให้ลูกค้านี่ก็จบเลยนะ ไป
ทำสีเสร็จเรียบร้อย
ต่อไปเลยพี่ต่อไปเลยเคาน์เตอร์อยู่ทางด้านหน้า ไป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  โอ้โหทำสีรถ45 บาท แหมกระป๋องสีแถวบ้านกูนี่กระป๋อง50 บาทนะ มึงทำสีทั้งรถเนี่ย โอ้โห อ่ะ อันนี้เป็น40 40 85ครับ85 บาทครับพี่ โหรับมา101 บาท ก็จะเป็น ปึ๊บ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  ก็จะเป็น16 บาท เรียบร้อย
ขอบคุณนะครับ
มาเลยครับพี่มาเลยมาเลยตรงมายาวมายาวมา รถคันนี้อย่างยาวครับ
สวัสดีครับ เชิญครับ
โอ้น่าจะทำสีด้วยนะพี่รู้สึกว่าสีพี่นี่จะออกหม่นๆนิดนึงแล้วนะ
ลูกค้าต้องการให้เปลี่ยนและบำเครื่องมือเปลี่ยนยาง
ไป เปลี่ยนที่ปัดน้ำฝน
เครื่องมือเปลี่ยนใบปัดน้ำฝน เปลี่ยนยาง เปลี่ยนใบปัดน้ำฝน ซ่อมแซม
เรียบร้อย ยาวมาพี่ยาวมายาวมา อันนี้เป็น6 7 70 บาทไป86 บาท
โอกาสหน้ามาใช้บริการอีกนะครับ
ไปพี่ยาวไปยาวไป เอาละครับหลังจากที่ผมเล่นประมาณเกือบ40 นาทีนะครับผมก็ได้ตังค์ไปอีก800 บาทนะครับซึ่ง
ยินดีต้อนรับ
อันเก่าของผมนะครับมีอยู่ 1,330 บาทเนาะ ซึ่งถ้าหากว่าจะเปิดไอ้ที่ว่าแต่งรถอะมันจะต้องใช้เงิน 2,000 บาทใช่ไหมแต่เราจะทำการฝากหมดไปเลยนะครับฝากไป แล้วก็ทำการซื้อซะ นี่อัปเกรดห้องแต่ง รถยนต์มา แสดงว่าลูกค้าอุ้ยเรามีถ้วยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ้าวแต่งรถไหมพี่
อัลบั้มรูป
นี่อะไรอ่ะเฮ้ยมีอัลบั้มรูปด้วยเฉย โอเค มาสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญครับ
โอ้โอ้แต่งรถได้เลยได้เลยครับพี่ ไปเชิญช่อง3ได้เลยพี่
ลูกค้าต้องการให้เปลี่ยนและ
เปลี่ยนปัดน้ำฝนใช่ไหมได้เลย
เครื่องมือเปลี่ยนใบปัดน้ำฝน เปลี่ยนใบปัดน้ำฝนซ่อมแซมได้
นี่โอ้โห
มาแต่งรถลูกค้าให้เท่ให้เจ๋งกันไปเลยดีกว่าครับ
สุดยอด
เลือกสปอยเลอร์ ล้อแม็กซ์ หรือสเกิร์ตเจ๋งๆกันดีกว่า แต่งเสร็จแล้ว สามารถคลิกปุ่ม Test Drive เพื่อดูรถที่เราแต่งได้นะครับ สามารถแต่งรถต่อไปได้
โอ
คลิกปุ่ม Play เมื่อเสร็จสิ้นการแต่งที่เพื่อนๆถูกใจนะครับ
้
สามารถถ่ายรูปเก็บไว้ในอัลบั้มได้นะครับ
ครับ
คลิกที่กล้องถ่ายรูปเพื่อถ่ายได้เลยครับ
อ๋อ เข้าใจละ เปลี่ยนสติ๊กเกอร์นะครับโอ้ อันนี้มันคือตามใจช่างนี่หว่า ไอ้ไม่เอาเอาอะไรดีเท่ๆเท่
โอ้โห สุดยอด สวยสุดๆ
ๆสวยสุดๆใช่ครับ นี่ เฮ้ย
สวยมากๆครับ
เปลี่ยนสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์ต้องเป็นแบบ นี่เขาเรียกว่าแรงอะไรนะแรง downforce ใช่ไหม นี่ ไม่มีการเปลี่ยนล้อเลยนะล้อ โอ้สีน้ำเงินนะครับเปลี่ยนเป็นล้อแบบยังไงดี นี่5ดาวนะครับ test drive เป็นไงบ้าง แค่นี้ได้นะ นี่คืออะไร ว้าว เช็ดเท่อะไรมันจะเท่ขนาดนี้
สวยมากๆครับ
ไปไปพี่ไปแผนกคิดเงินไป ไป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  ว้าวไปละบาย ไปละบาย เช็ดเคอะไรมันจะเท่ขนาดนี้ นะครับ75 บาทด้วย75 บาท รับมา193แล้วที่118นี่โอ้โห
โอกาสหน้ามาใช้บริการอีกนะครับ
สุดยอด
ครับครับ
สวัสดีครับโอ้โอ้โอ้แต่งรถอย่างนี้สิพี่ ต้องมาแต่งรถกับร้านเราร้านเรานี่ของคุณภาพทั้งนั้น
ค้าต้องการให้เปลี่ยนและบำรุงรักษาเครื่องมือเปลี่ยนใบปัดน้ำฝน
คุณภาพต่ำ
เปลี่ยนใบปัดน้ำฝนซ่อม
อ้าวเปลี่ยนให้แม่งให้หมดแหละ
มาแต่งรถลูกค้าให้เท่ให้เจ๋งไปเลยดีกว่าครับ เลือกสปอย
โอเค ติ๊กเกอร์แล้วพี่ มีอะไรอย่างอื่นไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ โมโตสปอร์ตนะครับนี่ ไออันไหนที่มันเท่ๆเฮ้ยอันนี้ดีกว่านี่เฮ้ยได้บอกว่า
แต่งรถได้เท่มาก
เฮ้ยประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ สปอยเลอร์นะพี่สปอยเลอร์ไหนอะแบบไหนดี
สวยมากๆครับ
ไอ้แบบนี้ดีกว่าดูเป็นรถแข็งนะพี่ สุดยอดไปเลยครับพี่โอ้มีเปลี่ยน โอ้ล้อแม็กพี่โคตรกากเลยต้องแบบนี้สินี่เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแม่งเป็นสีแดง เปลี่ยนเป็นสีแดงดีกว่า นี่โอ้โห
สวยมากๆครับ
ทำไมคุณนึกถึงอินเตอร์เทนจัมป์ไงไม่รู้วะไปเลยเฟรมไคเซอร์
โอ้โห สุดยอด สวยสุดๆ
สวยสุดๆไปโอ้รถพี่ได้จะแรงนะ เร็วแรงทะลุนรกเลยไป แผนกคิดเงินไป แต่งรถอะไรวะมึง50 บาทไอ้50 บาทนี่มึงได้แค่อะไรเนี่ยสายไฟเส้นเดียว50 บาทได้แค่สายไฟเส้นเดียวนั่นเนี่ยในชีวิตจริงนั่นเนี่ย โอเค เป็น75 บาทโอ้รับมา144อ่ะพี่ได้เลยครับพี่ ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ73ก็เป็น40 40 49เอาไม่ใช่เหรอ7 8 9 10 11 12 13 69โอเค
โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
ไปพี่ขอบคุณที่ใช้บริการครับ รถพี่จะแรงที่สุดในปัตตภี โอ้อะไรรถร้านเรารับแต่รถหรูนะครับรถ2ประตูอะไรอย่างนี้ไปโอเค โอเคเขาก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบนะครับรบกวนฝากกดไลค์คนละครั้งด้วยล่ะนะครับแล้วก็เกมหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละบ๊ายบายจ้า